สวัสดีครับ FC ครับมื้อนี้บ่ได้ออกไปนานะครับ เฮ็ดแนวกินอยู่บ้านกันครับเห็ดเฟียงที่เก็บอยู่นานะครับ นำมาแกง แล้วก็หมกปลาหมกหม้อ นะครับ บ่กินหลายมื้อนี้ บ่มีผู้ใดลงมาเลยอยู่กับอีแม่สองคน <laughs> ไปไสกันหมดล่ะ
อยู่หันละแค่นั้นล่ะแค่เรามาบอกให้เฮ็ดแนวกินเนี่ย
แน่คือนั่นลงมาแท้
เพิ่นหิวข้าว
ลงมาถอน สิกินยามใดข้าว
กินหมดเด้
เออ ขัดผ้าเขาบ่
ปลาไก่กันบ่เฮ็ดกินมันก็จะเน่า
ไข่บ่แม่มีไข่บ่
ไข่สุโตแล้ว
ไข่สุโตเลยโอ้
มันหลายมื้อ
มื้อนี้พักผ่อนนี่แม่เมื่อวานนี่แม่ลงน้ำตั้งแต่เช้ายันค่ำบับเลยพอก็ขึ้นเลย บ่ยอมขึ้นจากนาเลยจนว่าแล้ว แม่เมื่อยแอแลเลยอีแม่ โอ้
เพิ่นได้ยินไปล่ะ
ท่องขอความไปบอกแล้วครับนะกำลังมานะ เอิ้นบ่ได้ยินดอกต้องใช้กระแสจิต
เนาะ
ทาง Messenger น่ะเห็นบอลมาแล้วนะ
แม่คือว่าสิบ่กิน
ว่าโทษข่อยแฮงบ่ได้กินแต่ว่าตัว
<laughs>
นี่ละผู้สิกินน่ะว่าท่านข่อยฟ้าวเฮ็ดปลาบอกนี่ไป
โอ
นี่แก้วอ่ะ
้ย ครูบอกว่าหิวข้าวคือบ่ลงมาเพิ่นว่านี่เอิ้นแต่แม่ฮ้องเอิ้นจนคอสิแหบแล้วก็บ่ได้ยินว่านะ ผมเลยว่าโอ้ยลูกส่งกระแสจิตไปแล้วแม่
มันกินอยู่แต่ว่าจะไปเติมตะเวทนำ
โอ้ย
ส่งกระแส
<laughs> ส่งกระแสจิตเวชบอกว่า
อันนี้ก็โอ้
บ้าตัวนั้น
โอ้ย เฮ็ดแนวกินแล้วจั่งใดเอิ้นบ่ได้ยินวะนี่แหมว่านะ ผมสิส่งข้อความไปบอกดอกบ่ต้องฮ้องให้แม่ดอกแม่ว่านะ
บอกพริก พริกเขาก็เอาไปนะ
เฮ็ดให้แล้วบ่ลงมาบ่นี่แหมว่านะ ว่านะ
แกงเห็ดเผิ้ง
แกงเห็ดบักเพิงบ่ กินนี่แม่กินไข่มีแต่ตัวไข่ๆมื้อนี้พักผ่อนมื้อนี้
กินแล้วฮู้ แซ่บแซ่บแล้วหยังก่อ
ฮะ
แซ่บแล้วฮู้
เห็นหูแล้วแม่
แม่
เนี่ย
มันว่า เมื่อยเด้เมื่อวานลงแต่เช้าจนฮอดค่ำเนาะ
มื้อนี้ก็ว่าสิพาเลาไปอีกอยู่
ลงนา
คือบ่ไป
เลาก็เพิ่นว่าบ่แม่นของพ่อของแม่
<laughs> เฮ็ดหยังดีแต่ว่าแม่นของพ่อของแม่กูดอกติ
บ่คันไปข่อยก็ สิเฮ็ดให้มันแล้ว
ของลูกกูดอก <laughs>
ของลูกนะ
จะสั่นแม่มือ
ฟังสูฟังสู
ซื้อปลาซื้อไข่ไปก็บ่กินเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ
กินปลาแดกบอง
กินปลาแดก
นี่ นี่ประเด็ดมาแล้วปลาแดกหยังปลาแดกตอนบ่เนี่ย
แม่น
สีกสีกสีก
สีก
ไปสีก็เลยจ้ำกับบักหอมแดงอยู่นี่โอ้ย
หอมแดง
แกงเห็ดเฟียง
อยากเฮ็ดเฟียง
อ่อมไก่ป่าผัดไก่ป่า
นิ้วก้อยนี่เก็บดีๆอย่าเหยียดออก <laughs>
อยู่เป็นตัว
โอ้บ่อยู่บ้านได้ไปหมดบ่ กินให้หมดกล่องหั่นล่ะอีแม่
บ่ฟังเขาอันเพิ่นตกไปวัดว่าโอ้เพิ่นตกไปนำเพิ่นไปกินอยู่โรงพยาบาล
บ่
หาหมอเนาะ
ไปหาหมอ
ไปเยี่ยมหมอบ่ โอ้
ไปให้หมอเยี่ยม
ไปให้หมอตรวจสุขภาพ
ตรวจภายใน
หือเสียงผู้ใดแพนด้าบ่
แม่น
มากินข้าวแต่แม่
ตรวจภายในอาจารย์เคยตรวจปะ
กินบ่เป็นหรอก
บ่ บ่ได้ตรวจภายในหรอก
ผู้หญิงไหม
ผู้หญิงบ่เคยผมบ่เป็นผู้หญิงเนาะสิไปตรวจภายในเลย
ผมไปเห็นเขาเจ้าตรวจปะคือเป็นตาดี
บ่เจ้าเคยตรวจภายในบ่
ผมไปเบิ่งหมอตรวจเอาหมอแบทใส่นี่ไหม
<laughs> จะส่องคักส่องแหน่เด้อ
หน้าเท้าใช่ไหม เอาว่า
แม่ก็เคย
เอาผ้าเตี้ยนไหมผ้าเตี้ยนไหม
โอ้ยเบิ่งผู้เดียวเต็มๆเลยตัวนี้ <laughs> ปานถ่ายรูปบ่
บ่กัน
ถ่ายรูปสมัยก่อนไหม
ใต้กบไหมใต้กบ
เออ
มันสิมีกลางขาบ่
<laughs> โอ้ยเอาละพอบ่ต้องแสดงกัน
บาดหมอก็สิเอาไปมองท่านเลย
โอ้บ่
เอาหมอแบทใส่หัวไว้
โอ้ยบ่ต้องแสดงขนาดนั้นดอก
ตรวจภายใน
กิ
ข้อยว่ามัน
สิกินข้าวอยู่
ตรวจภายในมัน
โอ้
โอ้ยขอว่า
ข้อยเข้าใจว่าตรวจภายในนี่คือในห้องสองคนนะถ้าตรวจภายนอกคือตรวจอยู่ระเบียง <laughs> ตรวจอยู่ระเบียงตรวจอยู่เดินบ้านจังซี่แหมตรวจภายนอกแหมตรวจภายในนี่คือปิดประตูตรวจอะนะ
แต่ว่าตะกี้แม่นนี่แต่เดี๋ยวนี้มันเศร้าแล้ว
บ่
มันมีปัญหากันเรื่องคนไข้กับ คนป่วยกับหมอนะ แล้วเขาถ่ายคลิปไว้จังซี่นะ คือมือมันต้องมี
มันมีกล่องมันก็มีกล่องวงจร
ข้อยว่าสิเฮ็ดเข้มเข้ม
มันบ่เข้มติแม่
แม่ใส่เครื่องปลาน้ำปลาเครื่องเกลือ
มีพยาบาลทุกคน หมอบ่ยอมอยู่ผู้เดียว ต้องมีพยาบาลเข้าไปเป็นพยานนำนะ
เบิ่งซอยกัน <laughs> ตรวจซอยกันมันเถาะ
ว่ามันไต่กบเลย
เอ้าคืออยากฮู้กันเวลาหมอตรวจ หมอตรวจผู้หญิงต้องเป็นผู้ชายแต่หมอตรวจผู้ชาย หมอผู้หญิงต้องตรวจผู้ชาย หมอผู้ชายตรวจผู้หญิงงงบ่
สลับกัน
โอ้ยท่าเมียนั่งกินข้าวเนี่ย <laughs> ท่านั่งกินข้าวแล้วแซ่บขนาดนี้
ปวดเอว
เนี่ยท่านั่งเล่าโอ้ย
เอาตามสบายดอก
กินหลายๆเด้อแม่เด้อ เรียกให้ดีๆก้างอะนะมีหม่อง
ตีนอนซั่น
แม่น
ก้างหลายเด้อปลาเนี่ย
ครับคนแน่บ่เป็นรับจ้างดอกเฮ็ดเวียกได้ ยามมันสิได้มันสิได้ดอก
ลืมเอาน้ำมาให้เราเห็นบ่นั่น โอ้ลืมเอาน้ำมา
ที่เจ้าเด้
ฮะ
หน้าที่เจ้า
โอ้ยข่อยลืมเลย อีแม่ได้ย่างไปเอาเองเลยน้ำทีนี้
แซ่บเลย
เฮ็ดที่เก็บหมูตอนแลงบ่
แต่มื้อพุ่นแกงผมใส่แกง แซ่บแซ่บ
แซ่บ
ซุมนั้นอยู่ในตู้
นี่หยังล่ะ นั่นเห็นบ่ โอ้ย บ่ได้เอาน้ำมาอีแม่ ลืม ลูกลืมแม่ ลูกขอโทษหลายๆ
ว่าหลาบ
ว่าหลาบคาบขี้หมาแล้วล่ะ <laughs> แม่เอ้ย ลูกลืมเอาน้ำมาให้
มากินข้าวจะไป
<laughs> โอ้ย ก็อีแม่เป็นดาราเนาะ
แต่แม่นลูกน้องก็มันบักจ่อยเนาะว่า
เออ อีแม่เป็นดารา
จั่งใดมันก็ฮ้องท้องมาแล้วนะ ครับ ก็เป็นสภาพนี้เนาะ
เออ
เอาเลย เอาก่อนเลยลูกพี่ ก่อนเลย ผมบ่ทันหิว
แสดงว่าฮ้องท้องมาแล้ว
ฮ้องท้องมาแล้วเนาะ บ่ทันหิว
โอ้ย
ตำบักหุ่ง
แซ่บบ่แม่
จนได้ล้างออกเนาะ
บ่ให้ตำ
ปลาผู้เฒ่ามัก
ใส่เบิ่งไข่มันแม่ เคลียร์เบิ่งก่อนนะ
เละเละ
โอ้ มันมีไข่ตัวนั้นน่ะ
ผู้เฒ่ามากินปลาแนวนี้ล่ะ
โอ้ พุ้นน่ะ
ไข่บักเอ้ย
ปลา เลยพุ้นน่ะ
อืม
อยู่มีแต่ตัวไข่
กิน กิน จะไปกินก้างมัน กินไข่มัน
ปลา นั่นน่ะ ยังแม่คุณเหมือนนะ
ปลาอีอันนั่น ปลาอีไทย
แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่น ปลาไทยมีตัวเดียว ปลาอีหยังสอยนี่ อีหยังนี่ล่ะ
ปลาขาวสอยบ่
ปลาอีแปงบ่
ปลาอีหยังบ่
ปลาหลายปลาเนาะ
ป่องแป่งแป้งกระป๋องนี่บ่
ปลากินกับข้าวนะ
ปลาแปบ
คือเออแม่น คือปลาแปบน้อยเห็นไหม มันแม่นตัวใหญ่เนาะ เขาไม่ละ ไก่คือกันบ่ มันไก่มาถมตัว
ได้ไปกินก้าง กินพุ่น ไปเรียกผักปานนั้น โอ้ย กินไข่มันพุ่นน่ะ
ผู้เฒ่า
โอ้ย แฮงบ่มีหม่องแนวกอง แฮงบ่ดีกองก้างอะนะ ล้วนๆ หมดแล้วแข้วนั่น
เอาเนาะ มากใบกินหั่นล่ะ
ค่อยๆ เล็มกินอยู่หั่นเนาะ เคี้ยวกินเรื่อยๆ อยู่หั่น
ธรรมชาติ ปลาตัวเดียวแล้วเลย
ว่าสิปิ้งให้มันเปื่อยนี่จะจังเกี่ยว มันสิเปื่อยลงไปเลย
ทั้งเหี่ยดีเนาะ กับหนึ่งนั่นล่ะ อิหยังคือดังเว้ย
ไข่แหม โอ้ย พุ่นน่ะ ไข่ อัวเหยาะอยู่ กินแหมแม่ไข่ จ่งไว้ให้ลูกบ่
อย่าเว้าเอาเอง อย่าเว้าเองตัว อีพ่อ อย่าเว้าเองเลย ตัวให้แม่ต่อยใส่ปาก
จะบ่กินมา ลูกกินเอง คือลูกชิ้นเด้ ก๋วยเตี๋ยวอะ อันผู้ลางคนนี่กินลูกชิ้นก่อนน่ะ กินเส้นนำก้น คือจั่งเจ้านั่นวะ เจ้านี่สิกินลูกชิ้นก่อน
น้อยแซ่บกว่าน้ำก่อน
บัด <laughs> ข่อยกิน ข่อยนี่กินเส้นก่อน <laughs> ลูกชิ้นไว้ทีหลังติ ไปเห็นกินผัดกับ <laughs> กะเพราไตไก่ติ เอาอาจารย์บุญล้อมคือกินข้าวก่อน <laughs> ไตเอาไว้ทีหลังบ่
มื้อนี้แม่บ่อันนั้น บ่ฝากปลาแดก
ดีออก อันยากิน
มันบ่มีบ่
เห็ดมื้อตอนแลงเอาให้แม่สู้บ่
เว้ย อยู่ในตู้เย็นเฮาพุ้น
อ๋อ อยู่ในตู้เย็น ว่ามันสิได้ไปมื้อนี้ บ่แม่นมันสิบานบ่ มันบานบ่ทีนี้อยู่ตู้เย็น
บานก็บ่เสียหรอก
มื้อใด
บ่
สิได้ไป
อื่นสิไปงานศพของ
อยู่ไสก่อน
ลำพองบ้านหินกอง เวลาเราไปสวดไปทาง
เพิ่นเป็นหยัง
พ่อพี่ทูลเสีย
โอ้ ทุนหยัง ทุนที่เอาผักมาให้เฮากินเนี่ย โอ้โห
บ่ คนละทุน ทุนตำรวจ
โอ้
เป็นจ้าง
มื้ออื่นสิได้ไป มื้ออื่นบ่
ครับ ส่งสการ ซึ่งซุ่มแบบซุ่มย่างหลวงไป
โอ้ย แต่ก็ยังทุนนั่น
เอา
คือซุ่มทางหลวง พ่อไป
แกงเห็ดเฟียง เดี๋ยวแซ่บก่อนทีนี้ เอาทีนี้
มาเอาเพิ่ม
เพื่อ
พี่ซุ่ม แม่เอาหยัง
เอาหยังบ้าน จอดบ่ บอกจอดบ่
เออ จะไปเอา
เพิ่นเอิ้นแล้ว มัน เพิ่นบอกจอดแน่พะนะ
แป๊บนึง แป๊บนึง
ปลาไม่ตัว
เออ มาแล้วติ
เบ้า ไปแล้ว ขาประจำ ลูกค้าขาประจำตัวนี้
แม่น บ่ผ่านบ่ได้
ผ่านบ่ได้ต้องเอิ้น
ล็อกคลัม
ไป ไป
โอ้ย หลายอย่าง ไปซูมมา มา
ไปแล้ว
ว่านขึ้นจากหน้าเมื่อยมาจำผัดกะเพราแล้ว แซ่บหลาย
เนี่ย อันนี้
แม่สู้ครับมัน
เพิ่นเมื่อยเนาะ มันก็แซ่บแล้ว
โอ้ย แมงวันน่ะ